อยากทำธุรกิจ
ผมอยากเป็นนักการเมืองก่อนครับ
อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อยากเป็นนักการเมืองค่ะ
สวัสดีครับ อัครเดช แก้ววรรณา นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม ทุนกีฬาวอลเลย์บอลครับผม ในฐานะทุนกีฬาเนี่ยผมคิดว่ามอรังสิตเนี่ยไม่เคยมองข้ามความสามารถของเด็กแต่ละคนครับเขาสามารถหาทุนการศึกษาให้เราได้ทุกทุนสำหรับตัวผมเนี่ยผมทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่มีเงินหรือว่าอะไรเนี่ยแต่มอรังสิตเนี่ยมอบโอกาสให้เราสามารถมีการศึกษาเพื่อสานฝันสร้างอนาคตได้ครับ เรียนไม่ยากนะครับถ้าเราตั้งใจ ไม่โหดเลยครับเหมือนพ่อแม่เราคนที่สองเลยครับท่านดูแลให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องแนะนำเราทุกๆอย่างเพื่อที่จะให้เราพัฒนาตัวเองครับคอยสอนเราอยู่ตลอด ผมอยากทำธุรกิจธุรกิจอาจจะสักห้าปีแล้วก็เราอาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้เพราะวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมเราเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านสังคมธุรกิจแล้วก็การเมืองครับผมไม่มีอะไรมากครับถ้ามหาลัยดีต้องที่นี่มหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
สวัสดีครับผมนายภาษาอังกุลนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมทุนกีฬาฟุตบอลครับ มหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยครับเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงและเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยมีทุนการศึกษามากมายครับจะร่ำรวยหรือยากจนก็คือเขาเปิดโอกาสในในด้านความสามารถให้เห็นอย่างชัดเจนครับผม ก็อาจจะมีบางรายวิชาที่เราไม่ได้เข้าใจมาตั้งแต่แรกครับแต่ว่าการสอนนี้คือแบบมีรายละเอียดใส่ใจกับนักศึกษาค่อนข้างมากครับ เป็นกันเองมากครับเพราะว่าเราคือครอบครัวนวัตกรรมสังคมครับ ผมอยากเป็นนักการเมืองก่อนครับบั้นปลายอาจจะลาออกแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจครับอยากให้น้องๆนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าอยากจะเป็นผู้นำทางการเมืองนะครับคณะนี้ตอบโจทย์น้องๆใหม่แน่นอนครับผม
ชื่อธนพรแสงสีชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ ปีหนึ่งวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมค่ะ ก็ตอนม หก นะคะเราก็เริ่มหาคณะที่ตัวเองสนใจ แล้วก็มาเจอกับวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมค่ะ แล้วก็ลองไปหาข้อมูลต่างๆ ดูแล้วก็คิดว่าวิทยาลัยนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ได้ทุนด้วยค่ะ ก็เลยมาเลือกเรียนที่นี่ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เราเรียนกันแบบสบายๆ เน้นให้แสดงออก เน้นความเป็นผู้นำค่ะ ไม่ดุกันเลย <laughs> เอาจริงๆก็คืออาจารย์ให้ความเป็นกันเองแล้วก็สนิทกับนักศึกษาทุกคนเลยค่ะทุกคนสามารถไปคุยกับอาจารย์ได้เลยเวลาว่าง อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็พอปีสองปีสามก็อาจจะเลือกเรียนทางด้านธุรกิจค่ะน้องๆคนไหนที่กล้าแสดงออกแล้วก็อยากจะโชว์ความเป็นผู้นำของตัวเองไม่ว่าจะด้านสังคมธุรกิจหรือว่าการเมืองก็ขอแนะนำคณะนี้เลยค่ะอยากจะให้น้องๆเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ
ชื่อปูย่ายาดอ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เป็นมอเอกชนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีคณะและวิทยาลัยที่เยอะที่สุด ก็เลยมา search หาข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยรังสิตมีคณะหรือวิทยาลัยอะไรบ้าง ก็มาเจอวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมค่ะ เพราะว่าชื่อวิทยาลัยกับสาขาน่าสนใจมากค่ะ ก็เลยมาเลือกเรียนที่สาขาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองค่ะ ไม่ยากค่ะ เพราะว่าครูอาจารย์สอนเข้าใจค่ะ แล้วอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ที่วิทยาลัยเรานะคะ ก็เข้าใจนักศึกษาว่าจะแบบไม่ว่าจะเรื่องการแต่งตัวเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยู่เป็นกันเองเหมือนครอบครัวค่ะ อยากเป็นนักการเมืองค่ะ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของเรานะคะ ที่นี่ไม่มีครูนะคะ เพราะเราเรียนรู้ร่วมกันค่ะ อยากจะฝากน้องๆให้มาเรียนที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ